เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับมาจากไมโครโฟนตัวเล็กๆที่ติดเสื้อตรงนี้ต่อเข้ากับตัว Canon EOS R โดยตรง ไมโครโฟนตัวนี้เป็นของ Synco Synco เป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับตั้งมาประมาณปี 2017 เองแต่คงทำอะไรมาเยอะแหละเนื่องจากว่าฝีไม้ลายมือในการทำไมโครโฟนที่ได้ลองใช้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า LAV หรือมาจาก Lavalier เป็นไมค์ติดเสื้อนะครับ S6M 6M เนี่ยมาจากสายที่มีความยาวถึง 6 เมตรต่อเข้ากับกล้องโดยตรง ตัวนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นไมค์สายไม่ใช่ wireless ไมค์สายติดเสื้อยาว 6 เมตรนะครับ ข้อดีของไมค์สายถ้าเทียบกับ wireless ก็คือเรื่องความชัดเจนของสัญญาณ แล้วก็เรื่องสัญญาณรบกวนหรืออะไรพวกนี้มันจะต่างจาก wireless wireless เนี่ยบางทีมันความชัวร์หรือความเสถียรมัน เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับติดติดดับดับเจอสัญญาณรบกวนอะไรมันก็จะ มีปัญหาแต่ถ้าเป็นสายนี่โอเคมากแต่ว่าข้อที่มันต่างจาก wireless แล้วก็สู้ wireless ไม่ได้ก็คือการทำงานมันไม่อิสระเท่า wireless นะครับเพราะว่า ระยะในการทำงานมันก็มีแค่ความยาวของสายมันเท่านั้นก็คือตรงนี้ก็คือ 6 เมตร ทีนี้กลับมาที่ตัวไมค์นะครับตัวไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ omnidirectional มันสามารถรับเสียงได้รอบตัวเลย 360 องศา เราจะคว่ำไมค์เอียงไมค์ซ้ายขวาอะไรพวกนี้มันรับได้หมด แล้วมันดียังไงนะครับทำไมมันไม่รับแค่ ตรงๆอย่างเดียวเพราะว่าไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยเราใช้ติดเสื้อ เราหันซ้ายหันขวาเสียงมันจะนิ่งกว่าแบบที่เป็น directional ถ้า directional เราหันซ้ายปุ๊บอะไรพวกนี้มันจะวูบวาบนะครับหันขวาวูบที่วูบคนฟังก็จะล้า ไมโครโฟนตัวนี้อยู่ใกล้ตัวเราอันนี้คือข้อดีของมันนะครับ ระยะอยู่ที่เดิมเวลาเราไปพูดข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกเสียงรบกวนมันอยู่ไกลกว่ามันก็จะรับมาน้อยกว่า ในห้องนี้ยิ่งสบายนอกจากนั้นแล้วนะครับมันยังมีวงจรการตัดเสียงรบกวนที่ค่อนข้างทำงานได้ดีเลยสำหรับไมโครโฟนรุ่นนี้นะครับหลังจากที่ได้ทดลองใช้มาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับการทำงานกับมันเนี่ยง่ายมากไม่มีอะไรเลยนะครับตัดเสียงรบกวนได้ดีเสียงดังคมชัดโดยเฉพาะเสียงพูดต่อสายแล้วเสถียรต่อได้ทั้ง กล้องนะครับ DSLR mirrorless สมาร์ทโฟนก็ต่อได้หรือจะต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ต่อได้ ตัวแจ็คที่ให้มาเป็น 3.5 มม. TRRS ถ้าจะต่อกับสมาร์ทโฟนต่อได้เลย ถ้าจะต่อกับกล้องจะมีอะแดปเตอร์แปลงจาก TRRS เป็น TRS มาให้นะครับหรือจะไปต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ลองดูว่าคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยใช้พอร์ตเป็นอะไรนะครับมีอะแดปเตอร์มาให้ครบทุกอย่าง ตัวมันนะครับจะมี ตัว controller อยู่ตรงนี้ มีสวิตช์ปิดเปิด มีหูฟัง มีช่องเสียบหูฟังเราสามารถมอนิเตอร์ได้ว่าเสียงที่เราพูดเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ตัวมันเนี่ยนะครับมีแบตเตอรี่ในตัว ไมค์ตัวนี้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับ จะต้องมีไฟเลี้ยง ทีนี้มันมีแบตเตอรี่ในตัว แบตเตอรี่มันเนี่ยชาร์จผ่าน USB เป็นลิเธียมอยู่ข้างใน ตัว USB ที่ชาร์จเนี่ยนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยดูค่อนข้างนานนะ ประมาณ 5 ชั่วโมง ช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนกลางคืนก็ชาร์จไป แต่ว่าสิ่งที่ดีคือมัน ใช้งานได้ 10 ถึง 12 ชั่วโมง โหยนานมาก เรียกว่าออกไปข้างนอกทั้งวันน่ะ ใช้งานมันได้ตลอดวัน แต่ว่าเราก็คงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะเนาะ เราก็มีสวิตช์ปิดเปิดแล้วก็ปิดเปิดได้ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ทีนี้กลับ มาว่า เอ๊ะ แล้วไมโครโฟนตัวนี้เนี่ย เสียงแบบนี้ โอเค ใช้ได้ไหม และจะเอาไปใช้งานอะไรนะ ใช้งานได้เยอะแยะมากมายเลยครับ อย่างคลิปนั่งพูดนั่งคุยแบบอย่างเงี้ยทำงานสบายเลย ไม่ต้องเป็น wireless ด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องสัญญาณ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆนะครับ จะทำคลิปขึ้น YouTube ขึ้น Facebook หรือนั่งไลฟ์พูดคุยอย่างเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่จะมาทำ คลิปนี้พี่หาวก็นั่งไลฟ์ตั้งเป็นชั่วโมงเลย เพื่อที่จะเอา สัญญาณจากไมโครโฟนตัวนี้ออกไลฟ์ออกไป จะใช้กับสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ หรือเป็นอาจารย์นักเรียนนักศึกษา ตัวนี้โอเคเลย ถ้าเป็นอาจารย์ก็ง่ายนะครับ เราไม่ต้องกังวล เราสอนอย่างเดียว <laughs> ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องการ set up ใหม่ ต่อเข้าคอมพิวเตอร์ ต่อเข้าสมาร์ทโฟนใช้ได้เลย หรือต่อกับกล้องก็ใช้ได้เลยนะครับ พี่หาวแนะนำสถานศึกษาไปหลายที่ ตอนนี้ feedback เริ่มกลับมาแล้วว่าโอ้ใช้งานดีมากนะครับ แล้วซื้อกันเป็นแพ็คใหญ่ๆ ทีหนึ่ง 10-20 ตัว เอาไปให้อาจารย์ใช้ ตอนนี้นักเรียนเริ่มถามหาแล้วว่าเอ้ยไมโครโฟนที่อาจารย์ใช้เป็นยังไงบ้างนะครับ ไมโครโฟนตัวนี้ดีจริงๆนะครับ และ ราคามันถูกมาก 990 บาท โอ้โห ถือว่าแบบว่า 990 บาท นี่ณเวลาที่รีวิวเนี่ย ก็คือ1,000อะนะ 1,000ได้ไมโครโฟนแบบเนี้ย อเนกประสงค์ ถือว่า หาไม่ได้แล้วอะนะครับ หาไม่ได้แล้ว ตัวนี้ดีจริงๆนะครับ ไอตัว Synco เนี่ย ข้อเสียของมันมีแน่นอนข้อเสียของมันนะครับ ก็คือความยาวของสายมันนั่นแหละคือข้อเสียของมันสำหรับพี่หาวนะ เพราะอะไร เพราะว่าสาย 6 เมตรนะมันเก็บลำบากมากเลย เวลาเก็บมันต้องขยุ่มขยุ่มต้องทำให้ดีๆ แล้วเวลาจะเอามาใช้งานมันก็จะต้องคลี่ออกอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะคือ สิ่งที่เหนื่อยหน่อยนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครเอาไปใช้แล้วใช้ระยะเดิมๆก็พันสายให้มันอยู่ในระยะเดิมแล้วกันนะ ประมาณนั้น อันนี้ก็มาแนะนำกันครับ ใครกำลังหาไมโครโฟนเอาไว้ทำ online training เอาไว้ประชุมออนไลน์ หรือจะทำคลิปขึ้น YouTube นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆ นานาทำไลฟ์ ไมค์ตัวนี้พี่หาวแนะนำเลย